คนไทยวันนี้มีหลายสมญานาม ไทยใจดี ไทยไม่เป็นไร ไทยไม่มีทุกข์ ไทยรักสงบ ไทยเฉย ไทยอดทน คนไทยทนได้กับความเหลื่อมล้ำ คนไทยทนได้กับการถูกเอาเปรียบ คนไทยทนได้กับความอยุติธรรม คนไทยทนได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น อะไรทำให้วันนี้คนไทยทุกชั้นชน ทุกอายุ ทุกเพศ ทุกอาชีพ ลุกขึ้นมารวมตัวกันอยู่บนท้องถนน ลุกขึ้นมาเหนื่อยยาก ทิ้งบ้าน ทิ้งที่นอน มาร่วมกันสู้เป็นแรมเดือน ลุกขึ้นมาดูแลแจกข้าวแจกน้ำให้กับคนที่ไม่รู้จัก ลุกขึ้นมาสู้ด้วยมือเปล่า ลุกขึ้นมากล้าประกาศเปลี่ยนประเทศไทย เพราะอะไร เพราะคนไทยทนต่อไปไม่ได้แล้วกับการถูกโกง ถูกทรยศหักหลัง ประเทศถูกโกงอย่างย่อยยับในทุกรูปแบบ จริยธรรมสังคมถูกย่ำยีจนแทบจะไม่รู้จักคำว่าความถูกต้อง โกงทั้งเงิน โกงทั้งความเชื่อมั่นศรัทธา โกงทั้งปัจจุบัน และอนาคตของลูกหลาน ไม่มีใครรู้ว่าการต่อสู้จะจบลงแบบไหน แต่วันนี้คนไทยทั้งประเทศ คนรักประชาธิปไตยทั้งโลก ได้เห็นแล้ววันนี้ คือผลพวงอันเกิดจากการโกงกิน และพลังที่จะสู้เรื่องนี้ได้อย่างมีอำนาจสูงสุด คือพลังประชาชน อย่าดูถูกพลังสังคม อย่าดูหมิ่นพลังเงียบ อย่าดูแคลนพลังของความถูกต้อง เราจะเปลี่ยนสังคมได้ก็ต่อเมื่อเราชนะการโกงกิน เราจะพัฒนาสังคมได้ ก็ต่อเมื่อเราไม่ยอมรับการโกงกิน คนไทยกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ที่เราจะไม่มีวันลืม และโลกจะต้องจารึก ประวัติศาสตร์ ที่สร้างขึ้นด้วยพลังและอำนาจของประชาชน